ลุ้นครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็เหมือนทุกคนยังไม่ได้ดูอะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
อะไรจะเป็นยังไง
ฟังอะครับลูก
น้องฟังน้องฟัง
ตื่น
ฟัง
ตื่นเต้นมากเลยพูดไม่ออกเลย
<laughs>
ยังแบบเลิ่กลั่กอยู่เลย
เออ
ก็มาดู อี พี แรกพร้อมกับทุกคนครับ เราดูมาสักพักละตื่นเต้นมากเลย
อ่ะเฮียจิมเฮียจิม
เนี่ยครับ
ก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมาที่โรงหนังโทไลแล้วก็ได้มาดูกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งครับ ก็น่าจะห่างหายจากอะไรแบบนี้ไปนานสักพักใหญ่ๆเลยครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเจอแฟนๆครับ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่า ตอนแรกเนี้ยจะได้เห็นอะไรเพราะตอนถ่ายเราไอ้นี่คิดว่าแบบจะได้เสิร์ฟอะไรแฟนๆตั้งแต่ตอนแรก
เสิร์ฟอะไรเหรอ โอ้โห ผมว่าได้ทุกรสชาติแล้วกัน
อืม
มันกลมกล่อม คือมันถ้าพูดถึงมันก็เหมือนส้มตำอะเนาะ
เออ
ขาดปลาร้าไปมันก็มันก็ไม่ใช่ส้มตำ
แป๊บนึงนะซีส้มตำไม่กลมกล่อมนะก็
มันก็ไม่นัว
มันไม่แม่มันมันบวกทั้งหวานเค็มเปรี้ยว
แซ่บแล้วนะ อ๋อ
คือแบบมันตัดกันได้หมด หรือว่าเราจะใส่แบบพวกมะขามเปียกก็ยังได้เลย
อืม
feel นั้น คือมันผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากๆ กลมกล่อมมากๆครับผม ใช่
อ่ะ
ของเฮียเฮีย
จิมมี่อะครับอ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นส้มตำแล้ว
เฮียไปต่อเนี่ย
อี พี แรกจะเป็นอะไรคะของหมอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเราเลย
ยากละยาก
เดี๋ยว
<laughs> กำลังคิดว่าถ้ามันถ้าใส่ปลาร้าจะจะผมไม่กินอ่ะอันหนึ่งคน
เอาเปลี่ยนเป็นตำไข่เค็มตำไข่เค็มแทน
อ๋อ
เออหมายถึงว่าถ้าบอกว่าจะได้เห็นอะไรเนี่ย เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็แอบลุ้นไปกับคนดูเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าทีมงานเขาตัดต่อมายังไง คืออะไรที่เราบางทีอะไรที่เราเล่นไปเขาอาจจะไม่เอา หรือว่าบางทีอะไรที่เราเล่นไปแล้วเราคิดว่าเอ้ยเขาคงไม่เอาหรอกเขาอาจจะเอาตรงนั้นก็ได้
อ่าอ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นผลงานของตัวเองพร้อมกับแฟนๆเหมือนกัน เพราะว่าปกติอาจจะแอบจะแอบไปดูบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อันนี้คือทุกคนไม่ได้ดูเลยครับ
ใช่ครับใช่
ก็คือเออก็ถามจริงทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูผลงานของตัวเอง
ใช่
บนจอนี้จอครั้งแรก
อ่า
ครั้งแรกเลยครับผมแล้วก็เออนั่นแหละครับตื่นเต้นไปพร้อมทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี
ถามพี่เซฟดีกว่าของพี่เซฟจะเป็นเมนูอะไรคะน้องซีเป็นส้มตำแล้ว
ส้มตำละ
แล้วของหมอหมอบอกว่าจะเป็นปลาร้าแต่ว่า
เมนูเหรอครับ
ดีๆ
หมอไม่กิน
งั้นเอาเป็นอ่าเอาเป็นต้มยำกุ้งแล้วกันครับอ่า
นะมึง อ่าทำไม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 
น้ำข้นน้ำใส
น้ำข้น
อ่า
เพราะว่าน้ำใสมันจืด
กะทิเยอะกะทิน้อย
<laughs> ก็เอาเป็นว่าเข้มข้นแน่นอนครับผมผมว่า
อ่า
อี พี แรกน่าจะเปิดมาน่าจะมีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะเลย มีอะไรให้น่าติดตามเยอะเลยว่าแบบมีกูหรือเปล่าในนี้
เอามีดิ
<laughs> อ๋อ
มีดิ มีดิ
ไม่เผื่อว่ามาแบบว่าตอนหลังไงมาแบบ
อ๋อ อ่า อ่า
มาแบบ
คุณตำรวจจะโดนยิงตายตอนแรกไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
ผมเห็นหลายเรื่องก็มีนะครับ
อ้าวพี่รู้เรื่องนี้พี่รู้เรื่องได้ไงอ่ะ
ยิงเลยนะ
เอาเหรอ
เออ
ตายแล้ว
หมายความว่าคุณตำรวจเป็นตัว secret ไง
อ่าตัว Secret ก็ไม่รู้ว่าอาจจะออกมาเยอะน้อยแค่ไหนแล้วเราเล่นเป็นยังไงอย่างนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ
อ่า
ก็
อืม
คิดว่า อี พี หนึ่งน่าจะเข้มข้นน่าดูครับ
อ่ะน้องฟางฟางเมื่อกี้พี่ซีก็เป็นส้มส้มตำใช่ป่ะแล้วเซฟก็เป็นต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
พี่ว่ามันไม่มีแต่รสแซ่บๆนะ
อ่า
อ่า
ยาก
สรุปมันเป็นอะไรอ่ะ
ยากละ
ไอ้นี่กินยากด้วยสิ
เออ
ไอ้ลืมไป
กินยากด้วย
ในหัวเลยเนี่ย
โอ้พี่ชายแทงอย่างนี้เลย
แบงค์เลยเนี่ยคิดไม่ออกเลยช่วยหน่อย
อ่ะเอาของหวานก็ได้
ของหวานของหวานของหวาน
เพราะว่ามันเผ็ดไปละ เราเป็นของหวาน
หรือว่าหรือว่าไม่กินหวานด้วย
เออ
กินบ้าง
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 กินอะไรบ้างกินอะไรบ้าง
อ่ะกินอะไรบ้าง
ของหวานของหวาน
กินอะไรบ้าง
เอา basic เอากินไอติมนั่นครับ
โอ้โห
อ่า
ไอติมรสอะไรครับ
หวาน
รสอะไรเออ
วานิลาแล้วกัน
ใส่โคนใส่ถ้วย
อ่า
เอามือลอง
อันนี้ต่อ
อะไรนะ
เอามือลองกิน
ต่อ
ราดท็อปปิ้งไหมครับ
เออ
ไม่ราดครับ
อ๋อไม่ราด
อ่า
เวลา
นี่เป็นตัวโดนเหมือนกันนะนะ อ่ะทำไมถึงเป็นไอติมรสวานิลาครับ
อืม
คิดว่า ทุกคนชอบครับ ย่อยง่าย
อ่า
อ่
กินง่าย
ย่อยง่ายอ่า
าย่อยง่าย
ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบครับ
เออ
อย่าแซวเยอะอย่าแซวเยอะ
จุ
แต่ผมว่าถ้าเป็นไอติมน่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไม
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีขมด้วยดิ
เฮ้ย
นะ ถ้าตอนแรกขมเนี่ย ไอ้นี่เลยนะ
อะไรนะครับ
ถ้าตอนแรกขมพี่ต้องติดลงไปซื้อกระดาษทิชชู่แล้วนะ
ไม่แต่ว่าเพื่อความเป็นไอติมมันต้องมีมันก็มีหวานอยู่ข้างในไง
อ่า
อื
เออ
ใครขมใครหวาน
ม
อะไรนะครับ
ใครขมใครหวาน
เออช็อกช็อกโกแลตขมแล้วก็ข้างในตัวไอติมมาหวานครับ
รอไปลุ้นอ่ะรอไปลุ้น อ่าอ่าอ่าอ๋อดีดีดี
อ่ะ
เรื่องเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้สักหน่อยค่ะเล่าให้ฟัง
ย่อๆก่อน
ย่อ
เรื่องราวเหรอครับ
เรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านขายอาหารนะครับเอ่อฟัง
อืม
ใช่
ก็จะขายไอติม <laughs> เต็มขายต้มยำกุ้ง
ตอนเนี้ยตอนนี้ทุกคนกำลังงงว่าเอ๊ะ
เปิดร้านที่สาม
เออ
อืมผมเป็นนักชิม
โอเค
อ๋อ
เอาเอาดีดี
ขอขอขอเนื้อไม่เอาน้ำนี่
อ๋อ ก็เป็น feel
พี่อากำหมัดแล้ว
เกี่ยวกับอ่าหมอคนกับหมอดู
อืม
ซึ่งมีความคิดที่ต่างกันมากๆ แล้วมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าพรหมลิขิตที่เราเราต้องกลับมาเจอกัน
อืม
ใช่ครับผมก็คือมีเหตุบังเอิญหรือว่ามีเหตุที่แบบเชื่อมโยงกัน ซึ่งตัวอินทูเนี่ยคือเขาจะมีความแบบ มีพลังวิเศษก็คือเห็นนิมิตของคนอื่น ก็คือของคนที่สำคัญเท่านั้น ซึ่งหรือว่ามีการจับตัวอะไรแบบนี้ก็จะเห็นนิมิตขึ้นมา ใช่ครับผม
ๆวันนี้เห็นนิมิตของวันนี้หรือยังคะจะเป็นยังไง
อ่ะลองจับสิลองจับสิว่าวันนี้
เห็น
เออนิมิตนิมิตมันเป็น
เราจะได้เห็นอะไร
นิมิตของวันนี้เหรอ
ยังไง
เออลองจับสิจับใคร
เออ
เอาเอาคมคมเฮียเอาคมคม
ก็ดี
อะไรนะ
เอาไปคมคม
เอา
ส่งต่อส่งต่อ
ไม่รู้เลยแบงค์เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออนิมิตเหรอ
นิมิต
เออจะเห็นภาพอะไรในวันนี้
นิมิต หวังว่า
นิมิตอย่างน้อยยินเอานิมิตวันนี้คือโรงหนังเต็มครับ
เออ
แฟนๆเต็มโรงเลยอย่างนี้ใช่ไหม
เต็ม
เออ
มั่นเลยเพราะว่า
เอ้ย
นั่นเลย
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบัตรโซเอา
เออ
มั่นเลย
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่แล้วว่านิมิตที่เราเห็นคือทุกคนจะได้
อืม
เต็ม
ถ้าไม่เต็มผมจะไปนั่ง
เออ
ตรงนั้นแล้วแล้วก็ปล่อยให้ใครตัวคนอยู่บนเวที
อ่ะ ก็คือเป็นเรื่องของหมอดูกับหมอคน
ใช่ครับ
ครับ
อ่าซึ่งน้องซีเป็น
ผม เป็นเป็นทับฟ้าเอ้ยอินโทครับอินโทอินโท
จะเป็นจับตาแล้ว
อินโทอินโท อินโทอินโท
แย่งบทเขาเฉยเลย
เออ intro
เรือครับอินโทอินโท
อ่า
ใช่ครับ
character เป็นไง character
character เหรอครับ มีความเป็น introvert ค่อนข้างสูง แล้วก็มีความแบบไม่ค่อยสุงสิงคนก็คือ อยู่ในเรื่องก็คือไม่พูดกับใครละไม่พูดกับใคร
ไม่พูดกับใครเลยทั้งเรื่อง
ไม่พูดกับใครเลยทั้งเรื่อง ไม่พูดกับใคร
รู้ยังทำไมผมถึงบอกช็อกโกแลตชิพ
ไม่ก็แบบเป็น feel introvert แล้วแบบคือเขาจะสนิทกับคนที่แบบเขารู้สึกว่าไว้ใจเท่านั้น
เออ
ใช่ก็คือไว้วางใจ ก็มีแค่ไม่กี่คนไม่กี่คน
อืมเช่น
เช่น มีทอดาวแล้วก็มีตุลด้วยครับ
อ่
อ่าซึ่งรับบ
สอง
า
ทโดย
คนนั้น
ใช่
ใช่โดยอ่าพี่ตุลก็คือพี่ junior ครับ แล้วก็น้องทอดาวก็คืออ่าน้องเอแคร์ครับผม
อ่า
คือตีจะบอกอ้อมๆว่าไม่ไม่ใช่พวกเราอะ
นั่นดิ
แค่นั้น
ก็พูดอย่างนั้นนะ
ถ้าซีเป็น introvert
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ
ว่ะ
ซึ่งมันไกลตัวไหมคะตัวตัวเอง introvert ไหมคะ
ผมอะครับ อืมไม่ไม่แน่ใจครับแล้วแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ใช่ครับแล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็อยากอยู่บ้านบางอารมณ์ก็อยากออกมาข้างนอกใช่แล้วแต่ใช่ครับ
อืม
อ่ะหมอ จิมมี่ครับ
ครับทับฟ้าเหรอครับ โอ้ผม <coughs>
introvert ไหมคะ
อะไรนะครับ
นั่นเขา introvert ละปูไปเป็น
ลุ้นแล้วเนี่ยลุ้นแล้ว
โอ้
introvert
ทับฟ้านี่เก็บตัวมากนะครับ
นี่
เพราะว่าเขาเขานี่อยู่แต่โรงพยาบาล
อืม
อืม
แล้วก็บ้าน แล้วก็กลับไปโรงพยาบาลแล้วก็บ้าน
อืม
คือแทบจะไม่ไปไหนเลยครับ
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงานมากเอาจริงๆเพราะว่าเขา เขาเพิ่งจบมาเขาเพิ่งจบเฉพาะทางมาแล้วเขาก็จะแบบอยากรักษาคนไข้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุทะลุค่อนข้างสูง
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ปากจัด
อืม
ปากจัดด้วย
ผมว่าผมว่าผมจัดแล้วนะ แต่ว่าทัพฟ้าจัด
เอาฟ้าจัดก่อน
<laughs> จัดว่า
อันนี้
ผมว่าทัพฟ้าจัดกว่าเอาจริงแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่าทีมเนี่ยรอดูอยู่เหมือนกันครับ
เออ
ว่าทีมเขาจะตัดไหมผมจัดแค่ไหน
เออ
เพราะว่าตอนที่เล่นไปก็จัดเยอะอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
ก็หลายคำอยู่ครับ
แล้ว
อะไรนะครับ
หลายคำอยู่
แล้ว
เฮ้ย
คือเซฟโดน
เอย
เอ้ย
เหรอ
อย่าไปสับ
อ๋อเปล่าครับ
ได้ยิน
ได้ยินมาครับ
อ๋อ
อ่า
โอ้ที่จริงนี่ ต้นนี่ตัวโดนเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
นะ
โดนจับเหรอ
อ่าไม่
คือกลัวว่าแบบพอบอกว่าเออสาธิตมันดูยากไปไม่เอา อ่ะเซฟแล้วค่ะ
ครับผมก็สำหรับตัว สารวัตรต้นก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นครับแล้วก็ มีความเป็นผู้นำสูงครับซึ่งไม่ค่อยตรงกับตัวผมในชีวิตประจำวันเท่าไหร่แต่ก็
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราชอบแบบเป็นผู้ตามที่ดี
อา
ตัวตนเป็น่ผู้ตามที่ดีแต่ตัวสารวัตรต้นคือแบบผู้นำ
อ่า ผู้นำอ่า
แบบทะลุไปเลย
โอ้โห
แบบทะลุกำแพงไปเลย
อืม
เราตามใครอ่ะ
อ๋อ ตาม
เอาเล่นได้เล่นได้
ได้เหรอครับ
<laughs> อย่าเลย
<laughs> อย่า
อย่าเลยเดี๋ยวแม่งไหล
เกือบละ
เดี๋ยวแม่งไหล
เอาเป็นว่ารอดู อี พี หนึ่งครับว่าจะตามใครดีกว่า
เออ
อ๋อ
อ่า
เออ
ตัดเข้าซีรีส์เลย
<laughs>
อ่ะฟังเราครับ
อ่ะฟังค่ะ
ก็สำหรับปกป้องเป็นหมอหัวใจครับ เป็นคนจริงจังกับงาน
อืม
อืม
เป็นคนเรียกว่าอะไรมุ่งมั่น
อืม
รักเพื่อน แล้วก็ ตัวโด
เอ้ยเดี๋ยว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 หันมาทำไม
อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รักตำรวจด้วยปะรักตำรวจด้วยปะ
ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ยเขาขอผมช่วยเหลืออยู่ตำรวจก็ต้องเป็นคนช่วยเปล่าอ่า
อ๋อ อ่าตำรวจช่วยก่อนตำรวจช่วยก่อน
อ่า
จบ
เป็น เดี๋ยวเลิกหลักละ
อะยังไงล่ะฟัง
เออ
อ่ะ มีก็มีคำถามอะไรไหมครับแบบช่วยช่วยถามให้น้องหน่อย
เออ อืม
นะ
เอาก็ บรรยายแค่นี้เลยเหรอจบเลยเหรอ
อ๋อก็เป็นคนดีครับ
โอ้
เป็นคนดีอ่า
ย
ชอบรักษาคน
เป็นคนดีที่สุดในเรื่อง
ใช่เป็นคนดีที่สุดใน
เออ
เออ
จริงครับอันนี้ผมยืนยันได้เลยครับ
เรื่อง อันนี้การันตีครับ
จริงครับ
อ่ะแล้วคนอื่นไม่ดีเหรอคะ
คนอื่นดีบ้าง
คนอื่น <laughs> ดีครับคนอื่นดีครับ
หมายถึงในเรื่องใช่ไหมในเรื่อง
ดี ในเรื่อง
ตัวชีวิตจริงด้วยก็ได้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะการทำงานกับพี่จ๋าเป็นไงบ้างคะแชร์ให้ฟังหน่อย
เอาไปก่อนเลยเฮีย
ก่อน
อ้าว
ไปก่อนเลย
เลยครับ
วันนี้พี่จ๋ามาปะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่จ๋ามา
เอ่อพี่จ๋าก็จะมีอาหารแบบที่เราพูดไปเนี่ยที่เราพูดไปเนี่ยเขาเสิร์ฟมาครบ
อ่
อ่ะ
อื
า
ม
ใช่ครับเอาเรื่องอาหารก็ให้ซีพูดก่อนละกัน
อาหารแล้วครับคือเอาเป็นว่าอาหารครบห้าหมู่แล้วกัน
อ่
อา
ไม่ขาดโป่รตีนผักคือทุกอย่างครับเขาอัดแน่น
า อ่า
แล้วก็รู้สึกว่า คือกองถ่ายของพี่จ๋าคือเขามีความเป็นมวลรวมของครอบครัวแล้วกัน
ใช่
ให้ความอบอุ่นให้ความใส่ใจ แล้วก็ คือแม่จ๋าเขาจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่บางทีผมเองอาจจะมองข้ามแต่ว่าแม่เขาพยายามเก็บให้หมดเลยจนพอเราแบบมารู้สึกตัวอีกทีอ้าว แม่ดูให้เหรอตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อยใช่ครับก็รู้สึกว่าพี่จ๋าแบบ อย่างอย่างที่ให้สัมภาษณ์กันไปเยอะๆนะครับคือเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเลยใช่ครับ
คอยดูแลทุกอย่างเนาะ
คอยดูแลทุกอย่าง
ใช่
ตอนแรกเก่งไหมคะเพราะว่าอ่ะพี่พี่จ๋าก็ถือว่าเป็นผู้จัดมือรางวัลคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ เก่งไหมเหรอ เอาจริงๆไหมพอเจอครั้งแรกอ่ะพี่จ๋าน่ารักมากๆคือแบบรู้สึกว่าความ friendly ความอะไรแต่กลับเป็นเรามากกว่าที่แบบเรากลัวเพราะเราเราเวลาแบบเจอใครใหม่ๆเราก็จะแบบไม่กล้าทักทายแต่แม่จ๋าก็คือพุ่งเข้าหาแล้วแบบคุยคือทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเขาทลายกำแพงเราค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกปลอดภัยมากๆเวลาคุยกับเขาเหมือนเมื่อวานผมก็ยังยังแวะไปหาเขาเลยก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นเป็นที่พักใจแล้วกันเป็นที่พักใจที่ดีครับ
คนอื่นนะคะ
ก็ที่จริงก็อย่างที่ซีพูดเลยครับคือเหมือน แม่จ๋าเขาแบบ ดูแลครบวงจรนะครับแบบทุกเรื่องจริงๆไม่ว่า <laughs> จะเจ็บไข้ได้ป่วยอาหารหรือทุกอย่างที่พักนู่นนี่นั่นคือดูแลครบทำให้แบบ รู้สึกว่าไม่ขาดอะไรสักอย่างครับ
อืม
ก็
อ่ะน้องฟังน้องฟังน้องฟัง
สักนิดนึง
รู้สึกว่าไปกองแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านสบายใจ
อืม
เหมือนใช้ชีวิตอยู่บ้านสบายมากเลยแบบรู้สึกไม่เครียดไม่เกร็งเลยจากที่แบบตอนแรกรู้สึก
เนอะ
ค่อนข้างกังวลนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองใหม่มากแต่พี่จ๋าก็คอยแบบให้คำแนะนำคอยแบบช่วยเหลือตลอดจนทำให้แบบรู้สึกว่ามันตัดเลยมาก
ตอนนี้เก่งนะ
น่าจะเก่งครับ
โอเคโอเค
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
เออ
ไม่ค่ะ
ผมเหมือนไม่อยู่กองผมผมเหมือนไม่อยู่กองเดียวกับพวกเขาสามคน
อ้าวทำไม
เฮ้ยทำไม
ทำไม
อ่ะ
พี่ชายทำไม
อ่ะทำไม
ทำไม
คือจะบอกว่าพี่จ๋าพี่จ๋าเขาจะเป็นคนดูแลสามทั้งสามคนเนี่ยแต่ว่าสำหรับผมกับพี่จ๋าความสัมพันธ์เราคือ
โอ้โห
เฮ้ยดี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 
เอาดีดี
แม่ดูอยู่พี่
กัน
ไม่ไม่
แม่ดูอยู่
เธอน่ะ
เรา
แม่ดูอยู่
เราพูดกันได้เราแบบว่า
อ๋อ
อ่า
สนิทกันแล้ว ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นแบบว่า หาจะหาช่องทางที่จะ ที่จะแอบจิกกันนิดนึงดีกว่า คือผมอ่ะชอบเอาผมอ่ะเป็นคนที่ดื้อที่สุดในใน ในกองแล้วกันผมว่างั้นนะ
ไม่ดื้อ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 
เอาแค่เรื่องอาหารแค่เรื่องอาหารเนี่ยคือพี่จ๋าเขาเป็นคนที่แบบ เออจิมอยากคือเขาก่อนก่อนที่เขาจะรู้จักผมอะเขาสืบมาหมดนะผมชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร
อ่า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 
อืม
คือวันแรกที่วันแรกที่เจอเขาอะก็มาแล้วครับอะโวคาโดแซลมอนมาเต็มเต็มกองเลย แต่ผมไม่กินของเขา
ทำไมอ่ะในเมื่อมันของ
ไม่เพราะว่าเราอะเตรียมของเรามาเองตั้งแต่แรกคือ
อ๋
อืม
ตอนแรกเราเราติดนิสัยว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่เลือกกิน
อ
เออ
ไม่ได้เรื่องมาก แต่ว่า เราเลือก
เออ
คือเราเลือกกินใช่ไหมแล้วคือประเทศไทยอ่ะมันก็มีแอปพลิเคชันเยอะแยะ
อ่า
อินเทอร์เน็ตก็มีทุกที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเราก็ชอบสั่งแล้วถามฟรีใช่ป่ะเวลาเวลาไปทำงานที่ไหนอ่ะคือเฮียจะเป็นคนชอบสั่งเอง
ใช่ใช่ ใช่เพราะส่วนใหญ่คือจะแบบเขาจะคัดคัดสรรอาหารเพราะว่าผมเองอ่ะก็จะไปแอบดอยของเขาด้วยบางทีใช่ <laughs> เพราะว่ามัน clean ไงพอพอมัน clean แล้วเรารู้สึกว่าอ่าโอเคปลอดภัยละ
เดี๋ยวนะแปลว่าอ่ะเราคือให้เขาสั่งแล้วเราก็กินของเราเนี่ยนะ
เออ ก็ดอยบ้างบางที
บางทีว่าถ้าสมมติทำงานทั้งวันใช่ไหมผมก็จะ prepare แล้วว่าเอออาจจะต้องเตรียมกลางวันเย็น
ใช่ใช่
ก็ได้สั่งมาทีเดียวจะได้ค่าส่งมันจะได้ทีเดียว
เออ
เออ
แต่สุดท้ายผมอาจจะต้องสั่งตอนเย็นด้วยเพิ่ม
เพราะ อ่า
เพราะ
เพราะว่ามีคนดอยไปแล้ว
<laughs> ไม่บางทีเราเห็นขนมปังวางไว้อยู่ในกระเป๋าไงเราก็เออแอบสักหน่อยแล้วกันเอามาแล้วก็แบบบีบกินนิดหน่อย
เออ ไม่เป็นไรผมผมแชร์ได้แต่ว่านี่นี่คือความสัมพันธ์ของผมกับกับพี่จ๋าอันนี้แค่อันนี้แค่อันนี้แค่เป็นเขาเรียกว่า
เออ
เราเป็นเด็กหลังห้องเหรอ
อันแรกนะ
จุดจุดเล็ก
ส่วนเล็ก
จุดเล็ก
เราเป็นเด็กหลังห้องเหรอ
ๆจุดสตาร์ทเฮ้ยผมเองนะห้อง
เออ
ๆนี่
ต่อให้ผมดื้อแค่ไหนผมก็ตั้งใจทำงานตลอด
เออ
เออแต่ว่านี่คือเขาก็จะแบบจิมทำไมสั่งมาเอง
เออ
ใหญ่พี่จับได้นะว่า
เออจริง
เอาอาหารมาเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะแบบเขาจะอยากดูแลทุกคน
เออ ใช่
เออ
จริงๆแม่แม่จ๋าคืออบแซลมอนมาให้เฮียจิม
ใช่
บ่อยบ่อยอยู่นะบ่อยมาก
หลังๆหลังๆคือในนี้แซลมอนเอาไปนะ
ต้องกินนะต้องกิน
อันนี้จากนี่นะนี่จากนี่นะ
เออ
เออ
อาชิมสิว่ามันต่างกันไหมว่าเป็นทริคหลอกล่อว่าให้เรากินให้ได้อะ
เออ เออ
รู้ว่าเขาหลอกแต่เราก็เต็มใจ
ก็ยอมให้เขาหลอกแค่นั้นแหละ
นี
เออ
่
ไม่เราเราก็รักเขาเราก็รักเขาแต่ว่าคือ
อ่า
ผมคือด้วยความที่ตัวทัพฟ้ามันเป็นคนที่กวน ประสาทเก่งเนาะ
อืม
ผมก็จะชอบไปกวนเขาเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทไง
อ่าอ่า
ผมก็อยากรู้ว่าเออสิ่งที่ผมกวนอ่ะมันเข้าทรงแกไหม
อ่า
อ๋อคือจริงๆเราเป็น character ตัวจริงเราไม่เป็นแบบนั้น
ไม่
ไก่ต่อ
ทำไมเธอนิ่งใส่ฉันล่ะ
ให้ความเงียบเป็นคำตอบเนาะตรงนี้
จิมมี่
ไม่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วไงว่าเฮ้ยมันคือมันมีบางจุดที่มันใกล้เคียงกันมากที่แบบเคยถามพี่จ๋าว่าเฮ้ยพี่รู้จักผมมาก่อนหรือเปล่า
อืม
เออ
อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าเออคือ ท้าฟ้ามันกวนจริงๆแล้วแต่ว่าตัวผมอะ
อืม
มันก็กวนนิดนึงแหละกวนเปล่าวะ
บางช่วงแล้วกันเป็นเวลาเป็นเวลา
เฮ้ยตาแข็งด้วย
อุ้ยพี่ไม่เชื่อสี่
ฮะไม่ไม่ไหน
บอกว่าพี่ไม่เชื่อสี่
เป็นเว บางบางเวลา
เออ
ขอฟังจากเออ
พี่เซฟคะเป็นยังไงคะ
ครับผม
เซลลองฟังดีกว่า
ถ้าสำหรับผมนะ
เออ
เฮ้ยผม
เป็นเป็น
อย่าสบตาอย่า
ไม่เคยกวนน้อง
อย่าง
สบตา
อย่าสบตาลูกเดี๋ยวตอบไม่ถูก
อย่างเป็นอาจารย์สบลาเหรอก็เป็นพี่ที่ดีมากครับอ่าเฮ้ย
เออ
ๆพูดจามีจังหวะ
จริงๆแบบ
เออ
อ่าใช่ไหม
เออเออ
แบบว่าที่จริงแบบคอยช่วยน้องๆครับเห็นอย่าง
เออ
เออ
นี้กวนๆนิดหน่อยอย่างนี้
ไอ้ฟางมึงเตะขาเซฟทำไมอ่ะ
<laughs> ขาช้ำหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเพื่อความมั่นใจของ
อ่ะ
ขอฟังจากพี่
พี่เออ
อ่ะอ่ะให้ฟังพูดดีกว่า
ฟังดีกว่าขอฟังจากพี่ฟังดีกว่า
พี่เชื่อฟังหมดใจเลย
หัวใจฮะ
โอ้คนนี้น้องรักเฮียจิมเลยนะ
เออ
น้องรักเฮียจิมเลยนะ
อะยังไง
เขาเป็นเหมือนพี่ชายและเป็นครูผมด้วย
โอ้
เออ
คอยช่วยเหลือตลอด
นี่
เออ
ถ้าไม่มีพี่จิมมี่ไม่มีฟังวันนี้ครับ
เออ
เออ
โอ้โห
ขนาดนี้แล้ว
โอ้โห
ไม่เชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
ไม่ดูแบบสี่คนก็ดูคึกคืนนะในกอง
อ๋อคือคือครับสนุกครับ
แต่ในซีรีส์จะคึกคืนกว่านี้ไหมคะ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วเพราะเรารู้สึกว่ามวลรวมกองเวลาถ่ายก็คือแบบมันเฮฮาสนุกสนานกันอยู่แล้ว
อืม ใช่
อืม
ถ้ารวมกองอย่างนี้ฮะขนาดนี้ซีรีส์จะขนาดไหน
เออ
แบบ
เรียกประโยค
ใช่ไหม
กูชอบอ่ะกูชอบ
โอเค
เออชอบ
เพราะฉะนั้น อี พี แรกก็คือให้แฟนๆรอได้เลย
ใช่ครับผม
ผมก็รอเหมือนกัน
อืม
ใช่
อืมผมก็รออยู่เหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกันว่าความปากแซ่บของทัพฟ้ากับหมอจิมมี่เนี่ย
เออ
อ้าว
มันจะยังไง
เราจะได้เห็นตั้งแต่ อี พี แรกเลยไหมความแซ่บเนี่ย
คือผมไม่ได้ถอดเสื้อ อี พี แรกอะ
เจ้าสั่งพูด
คนละแจ๊บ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 
อี พีแรกไม่ได้ถอดเสื้อเหรอ
คนละแจ๊บ คนละแจ๊บเหรอ
เพราะอี
อ๋อสรุปใคร
พีแรกจะเปิดตัวได้ใส่เสื้อ
เออ
ใครมาดูนักแสดงถอดเสื้อเขาไปแล้วเขา
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
ไปแล้วเขาไม่ดูแล้ว อี พี แรก
แหมพอความแซ่บพูดถึงเรื่องถอดเสื้อเหรอ เราเรา
ไม่เรื่องนี้ผมไม่แซบ
เออ
เออ
เรื่องนี้ไม่แซบ
หมายถึงความปากแซ่บ
ปากแซบ
เออ
มันคือตัวละครเขาปลูกมาแบบนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูครับคือรอรอดูอยู่เหมือนกันว่าเขาจะคือบางทีบทคือบทบทเขาอะบทพี่จ๋าเขาละเอียดมาก
อ๋อ
อืม
คือบางทีแกอาจจะแบบแอดเพิ่มหรือว่าตัดบางอย่างเพิ่มอะไรเงี้ยผมผมอยากรอดูเหมือนกัน
เออเดี๋ยวแฟนๆก็รอดูพร้อมกันเลยพร้อมแซวนะคะแฟนๆที่มาวันนี้ พร้อมแซวทั้งสี่คนนะคะ
พร้อม ครับ
พร้อมรับไหมคะ
พร้อมรับแรงกระแทกจากแฟนหรือยังคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมแน่นอนนะครับ
อ้าวเสียงแผ่วเลยเขาเนี่ย
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เอออ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยค่ะ
ครับผมใครที่ยังว่างอยู่นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาดูซีรีส์ทำนายทายทัพ My Magic Prophecy นะครับ
ครับผม
ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าแปลกใหม่ แล้วก็มีความ contrast กันระหว่างตัวละครทุก ๆ ตัวเลย แล้วก็ผมรู้สึกว่าเส้นเรื่องมันมีความแบบเหมือนมันมีปมอะที่เราจะต้องคลายแล้วแบบ พอตัวละครมันมาเจอกันอีกทีคือมันมันมีบางจุดหลาย ๆ อย่างที่เออมันเป็น magic moment ที่น่าสนใจ ยังไงก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพด้วยนะครับ ก็จะ on วันอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับททางวิวครับผม เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมครับ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายค่ะขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะที่เขา support
เพราะ
อ่า <coughs> ไม่เมื่อกี้พูดไปเสลดมันติดคอเยอะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ครับ
เสลดมันติดคอเยอะ
เดี๋ยวพูด
ทางการ
อ่า
ให้ครับ
ทางการ
อ่า
จังหวะซิทคอมอยู่
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับอันดับแรกเลยขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่สนับสนุนซีรีส์ตั้งแต่ Pilot
ใช
Trailer นะครับผ่มแล้วก็ทุกคนที่ตั้งตารอมานะครับผมจนถึง Official Trailer ที่ปล่อยออกมาก็ได้รับกระแสอย่างดีนะครับในวันนั้นก็ยอดอะไรต่างๆก็ ถูกใจเอาเป็นว่าถูกใจ
เออถูกใจถูกใจโอเค
เอาเป็นว่าถูกใจครับ
ถูกใจ เออเออเออ
ถูกใจหลายๆหลายๆฝ่ายหลายๆท่านครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณวันนี้เลยแล้วกันนะครับที่ให้แฟนๆที่น่าจะมากัน
อ่า อืม
เต็มโรงนะครับผมเพราะว่าบัตรโซเอานะครับก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ไม่ได้ขิง
อืม
ไม่ได้กี่
อันนี้อันนี้เราพูด
เออ
ขอบคุณจากใจจริง
อ่าขอบคุณนะ
ขอบคุณจากใจจริงครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุน ทั้งจิมมี่ซีเซฟฟังแล้วก็น้องเอแคร์หรือว่านักแสดงท่านอื่นๆในในเรื่องนะครับแล้วก็
ฟังแล้วก็ ครับผม
ซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณเผื่อล่วงหน้าเลยกันสำหรับการติดตามล่วงหน้านะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วไหนๆอ่ะมีขอบคุณ inter fan ซะหน่อยด้วยวันนี้แฟน inter fan ค่อนข้างเยอะเลย
อ่า ให้กูเหรอ่ะ
หนึ่งใช่ ให้เลย
อ๋อมึงมึงอยากได้เอาให้กูเออ
หนึ่งหนึ่งให้ฟัง
Uh, thank you for all international fans that supporting uh, My Magic Prophecy, and I hope you guys enjoy our series because there are many variety of uh, emotion, and I hope you like it. So enjoy. ครับผม โอ้โห จบโคตรเท่เลยอ่ะ โคตรเท่เลย
ตึงเลย
อย่างตึงเลยอ่ะ
การทำงานเราไม่ต้องปรับอะไรกันมากอยู่แล้วครับเพราะว่าเราค่อนข้างว่ารู้สไตล์
อ่า
yeah
รู้ใจกันนั่นแหละ
รู้สไตล์
ออสไตล์โอเค
มันมันคลิกตั้งแต่ เจอแบบมองตากันแล้วมันก็ มองตาเฉยๆครับ
พอดีเรื่องที่แล้วเขาแทบไม่ได้มองตาผมเลย
ฉันขอดูเรื่องนี้หน่อยมองตากันให้ดูหน่อย
ที่เขาหันมาแล้วเออมันเป็นจังหวะน่ารักดีน่ารักดีเออ เห็นปะมันน่ารักดีน่ารักดี
เอ็นดู
ด้วยทัพฟ้าเนี่ยเขามีเสน่ห์บางอย่างที่เฮ้ยพอเวลาเขากวนมันมันหล่อขึ้นตัวละครมันหล่อขึ้น
อ่าคือกวนๆแล้วมันจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น
ตัวละครหล่อ ใช่
ค่ะ อันนี้คือตัวละครทัพฟ้า
ใช่ครับ
ค่ะ character ของเฮียจิมค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเฮียจิมนี่แหละครับ
ก็เป็นเฮียจิมนี่แหละ
ก็เป็นเฮียจิมนี่แหละ
ไม่เขาบอกว่าถ้ากวนจะหล่อขึ้น
อ่าอ่า
เออ
ใช่ไหม
อืม
งั้นอันนี้ผมหล่อป่ะ
หรอ
อ้าว
รอ
กวนหรือยังกวนหรือยัง
ยิ้ม จะดูดวงก็ต่อเมื่อแบบว่าเจอสถานการณ์อะไรที่แบบเราต้องตัดสินใจ
อ่า
ว่าจะไปซ้ายหรือขวา แต่ว่าแบบใช้
ค่ะ อืม
ใช้เหตุผลคิดมันไม่ได้
อ่า
ถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อแต่เราเชื่อในเขาเรียกว่าอะไรการกระทำเรามากกว่า
อืม อ่าโอเค
การกระทำเราจะมันจะเห็นผลมากกว่า
เชื่อเรื่องแบบโชคชะตาครับ
อืมอืม
แบบว่าทุกอย่างมันถูกแบบกำหนดมาแล้วให้
เชื่อเรื่องการกระทำของเรามากกว่า
อืม
อ่านไพ่แต่ละใบหรือว่าอย่างอย่างที่ผมเคยคุยกับพี่ก๊อตที่บอกว่ามันแบ่งไพ่เป็นแบบ Major Arcana Minor Arcana ก็คือเราก็ไปดูไล่ดูเลยว่าแต่ละใบมันมีความหมายว่ายังไงแล้วก็แต่ว่าสามารถตีออกมาแบบเอ้ยสามารถดูให้ไว้ได้ไหมคือยังไม่ได้แบบถึงขั้นนั้นแต่ว่าเราเรารู้แบบความหมายของแต่ละใบ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ครับ
เป็นหมอ
อันนี้ก็เป็นผู้ให้คำแนะนำนะครับ
ทางด้านเรื่องของหมอเรื่องเทคนิคต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องข้อมูลเทคนิคต่างๆอะไรถูกอะไรผิดนี่คือคุณหมอจะคอยเหมือนแบบควบคุมแล้วก็เหมือนแบบดูแลตลอด
อืม ค่ะ อ่า
กินเลยเนี่ยคุณเซฟกับคุณซี
คู่กินเลยอืม ค่ะ
เออคือเวลากินนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยจะอยู่คู่กัน
ค่ะนั่งคนแรกลุกคนสุดท้ายเจอได้เลยซีกับเซฟ
นะครับ เอากินเลย ใช่ ตอนนี้ ใช่ซีเซฟ
ค่ะเออเซฟ
เอาคู่ใหม่ซีเซฟ
อ่ะอุ๊ยยังไง
ซีเซฟอุ้ย
หมายถึงตอนกินตอนกินเฉยๆตอนกินเฉยๆเออ
ตอนกินตอนกินเฉยๆตอนกินเฉยๆตายแล้วไปแยกคู่เขาได้ไงเนี่ยอร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อย
จิมมี่บอกว่าอร่อย
อร่อยมาก
กี่นาทีนะ
ยี่สิบห้าใกล้มากๆแล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบหกยี่สิบหก
สองทุ่มยี่สิบหก
ยี่สิบหก
นาฬิกาไม่ชัดเหรอคะหรือว่าอะไร
อะไรนะครับ
นาฬิกามองไม่ชัดเหรอคะหรือว่าอะไร
แสงมันแยงตา
อ๋อแสงมันแยงตาเหมือนกับ
ไม่ต้องเรียกแยงใจครับ
กระเพาะอาหารเหรอลูกเป็นแบบใหม่มากๆนะคะปกติเป็นรูปหัวใจในที่นี้เป็นรูปอ่ะได้ละได้ละได้ละไม่หัวใจก็เส้นจี้แหละวะขออนุญาตนักแสดงนะสรุปใครชอบก่อนนะล่างถามอันนี้ในเรื่องหรือว่าเรื่องจริง <laughs> มี
มีทุกฉากจริงๆหนู
มี
มีมทุกฉาก
สามารถสัมผัสเลย
เออ
เจอแน่